คนนะครับ วันนี้ครูมารีวิวการสอบภาคกพิเศษสนามแรก ซึ่งภาคกพิเศษสนามแรกได้ เปิดระเบียบขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนน่าจะรู้ก็คือหน่วยงานนี้แหละครับ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือนักเรียนเรียกในนามศอ.บต.ครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะ ถ้าจำไม่ผิดทุกคนน่าจะเคยฟังรีวิวของครูเนาะศอ.บต.หรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เคยเปิดภาคกพิเศษมาแล้วเนาะในปี 2565 ปีนี้แหละ ถ้าคนไปย้อนดูคลิปรีวิวของครูก็จะมีเช่นกันเนาะในปี 65 ก็คือผ่านมา 2 ปีแล้วบัญชีก็หมดอายุก็มีการสอบใหม่ ซึ่งศอ.บต.ก็สอบภาคกพิเศษเช่นเคย ซึ่งหลายๆ คนก็น่าจะรู้ว่าภาคกพิเศษมันก็ไม่มีภาคกก็เข้าสอบได้ เดี๋ยวครูจะอธิบายสั้นๆนักเรียนจะเข้าใจบ้างขึ้นเนาะสรุปสั้นๆ คือภาคกพิเศษเนี่ย นักเรียนจะมีภาคก ภาคกกพเนาะนักเรียนจะมีแล้วก็เข้าได้ หรือ คนยังไม่มี เนาะ ยังไม่มีก ก็สอบได้เหมือนกัน สรุปสั้นๆ ทั้งคนที่มีกและไม่มีกสอบได้ทั้งคู่ โอเคนะ แต่ถ้าใครไม่มีกเนี่ยครับ เขาจะส่งไปกพิเศษทำให้นักเรียนได้ภาคกกพนั่นเอง เดี๋ยวครูจะไล่เรียงช้าๆ ให้นักเรียนเข้าใจเนาะ พูดง่ายๆคือภาคกพิเศษเนี้ยนักเรียนจะได้สิทธิ์ทั้งได้ภาคกกพแล้วก็สิทธิ์ทั้งบรรจุราชการไปด้วยในตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวฟังครูอธิบายช้าๆเข้าใจแน่นอน งงอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เนาะครูจะพยายามอธิบายทั้งหมดแหละ เหมือนที่ผ่านมา ส่งทุกคนไปสู้ ส่งทุกคนไปสอบนะครับ เปิดสอบกี่ตำแหน่ง เปิดสอบ 3 ตำแหน่งเนาะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักทรัพยากรบุคคล แล้วก็นักวิชาการเงินและบัญชี สังเกตคำว่าปฏิบัติการครับ แสดงว่าเขารับป.ตรีทั้งหมด อัตราเงินเดือนทุกคนน่าจะรู้เนาะ ภายใน 2 ปีก็จะได้เท่านี้ครับ ไม่ต้องคิดมาก ทุกวันนี้เงินเดือนราชการถือว่าเยอะนะครับ ภายใน 2 ปีเนี้ย นักเรียนจะมีเงินเดือนขึ้นถึงเท่านี้แหละ ประมาณเท่านี้ ประมาณนะเขาเขียนประมาณ หรือพูดสั้นๆหลังจากนักเรียนบรรจุราชการนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวแหละ นักเรียนจะได้เงินเดือนประมาณ 18,000 ซึ่งมันเหมือนเป็นฐานของเงินเดือนข้าราชการไปแล้วนะครับ สมัยครูมันเป็นฐาน 15,000 เนาะ สมัยนักเรียนเนี่ยครับเขาจะขยับเป็นฐาน 18,000 เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลเงินเดือนอยู่ได้แน่นอน แล้วก็เงินเดือนทุกๆ ปีก็เพิ่มขึ้นปีละ 2 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็สวัสดิการมันก็อยู่ได้ถูกไหมครับ อันนี้เคลียร์เนาะ ต่อมา ประเด็นต่อมาหลายๆ คนกังวลว่าสอบที่ไหน ย้อนไปเมื่อปี 65 เนาะมีนักเรียนแจ้งครูว่า ปี 65 สอบสงขลาครับ ก็คือภาคใต้เนาะ ใครที่ไม่สะดวกภาคใต้ก็อาจจะคิดหนักนิดนึงครับ ส่วนปีนี้ ปี68ใช่ไหมครับ มีคนถามว่าสอบที่ไหนคำตอบครับอย่าไปโดนคนอื่นหลอกนะนักเรียนไม่รู้ครับ เพราะ ยังไม่ประกาศครับ ยังไม่ประกาศ วันเวลาสถานที่สอบเขายังไม่ประกาศนะครับนักเรียนยังไม่รับสมัครเลยจะประกาศได้ไงคือเอาง่ายๆถ้าย้อนไปปี65นักเรียนตอบได้เลยมันผ่านมาแล้วเนาะสอบที่สงขลาใช่ไหมครับใครไปสอบ confirm ได้ แต่นักเรียน confirm มาให้ครูแล้วล่ะส่วนปี68ปีนี้ยังไม่รู้นะครับใครบอกรู้นี่มั่วเลยครับไม่รู้ไม่รู้โอเคนะครับนักเรียนผ่านเนาะ ต่อมาก็ไม่มีอะไรครับผ่านระเบียบปกตินะครับ ครูขยับนะ ต่อมาคือตรงนี้ คนที่จะสมัครได้ก็คือคนที่ ผ่านภาคกกพเนาะ ผ่านภาคกกพอธิบายสั้นๆโอเคนะครับ บุคคลเหล่านี้เป็นกรณีแรกดูครูอธิบายง่ายเนาะกรณีแรกก็คือ สอบภาค ขอเนาะแล้วก็ไปภาคคอ แล้วก็ไปขึ้นบัญชีครับ ครูเขียนสั้นเนาะขึ้นบัญชี2ปีรอบรรจุ นี่คือกรณีแรก เพราะนักเรียนมีภาคกอแล้ว โอเคนะครูอธิบายอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับสั้นๆ ต่อมากรณีที่2กรณีที่2คือนักเรียนยังไม่มีกอ ผู้ที่ยังไม่มีกอครูไฮไลท์เป็นสีน้ำตาลนะผู้ที่ยังไม่มีกออันนี้ นี่เป็นกรณีที่2ใช้สีน้ำตาล สีม่วง กรณีที่2นักเรียนจะสอบอย่างนี้ดูคุยดีนะกอ ไม่ใช่เอาไหมนักเรียนจะสอบขอ ถ้าผ่านนักเรียนจะไปกอพิเศษ แล้วนักเรียนจะไปคอแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปขึ้นบัญชี2ปี บัญชี2ปี ครูอธิบายอย่างนี้เคลียร์ไหมครับ แต่นักเรียนระวังดีๆมันแล้วแต่เขาศอ.บต.อาจจะเล่นวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันครับแล้วแต่เขานะบางทีเขาอาจจะทำนี้ก็ได้ภาคขอ แล้วไปภาคคอแล้วไปกอพิเศษ ครูสอนชัดเจนเนาะ ครูเคลียร์ทุกประเด็นอยู่แล้ว แล้วค่อยไปขึ้นบัญชี2ปีบช2ปีเพื่อรอบรรจุ อย่างนี้นะ นักเรียนสังเกตนะ มันสุดแล้วแต่เขานักเรียนดูดีๆนะครับสุดแล้วแต่ศอ.บต.ว่าเขาจะเลือกกรณีไหนครับกรณีที่ขอไปกอพิเศษเลยหรือกรณีที่ขอไปคอไปกอพิเศษก็ได้ สังเกตปะมันได้เหมือนกันทั้งคู่สุดแล้วแต่เขาตรงเนี้ย ต้องรออีกทีนึงพูดง่ายๆคือ ครูอธิบายก่อนตรงเนี้ย ต้องรออีกทีนึงครับ รอหลังจากนักเรียนผ่านภาคขอก่อน โอเคไหมครับผ่านภาคขอเสร็จเขาจะบอกนักเรียนอีกทีหนึ่งว่านักเรียนจะไปกรณีที่ครูเขียนว่า 2.1 แล้วกันเนาะ 2.1 หรือ 2.2 แบบนี้เนาะ โอเคนะส่วนกรณีแรกกรณีที่1เป็นของคนมีกพแล้วโอเคไหมครับครูเขียนทุกอย่างชัดเจนเนาะ จุดจบเท่ากันโอเคนะครับแต่มันขึ้นกับว่าสุดท้ายแล้วอะ หลังจากเรียนผ่านภาคขออะ ศอ.บต.จะให้เรียนไปคอก่อนหรือจะให้ไปกพิเศษเลยแล้วค่อยกลับมาคอครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนเนาะ สุดแล้วแต่เขาเรียนดูลำดับครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจลึกซึ้งเป็นความรู้ที่ถูกต้องครับ กพิเศษอยู่อันดับที่2หรือกพิเศษอยู่อันดับที่3แล้วแต่ โอเคนะแล้วแต่เขาซึ่งไม่ได้มีผลอะไรมากหรอกเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็วัดที่ภาคขอนั่นแหละการจะไปกพิเศษได้นักเรียนทำภาคขอครับ ทำภาคขอให้ได้แค่ 60% นะสมมตินักเรียนต้องการแค่ผ่านนะครับ นักเรียนก็ได้ไปกพิเศษแล้วโอเคนะครับแต่ถ้าเรียนได้ยิ่งมากก็จะลุ้นบรรจุครับชัดเจนไหมส่วนกพิเศษก็ไปสอบเอาแค่ผ่านตามเกณฑ์กพครับกพิเศษจัดสอบโดยสำนักงานกพดังนั้นเกณฑ์การผ่านวิชาที่สอบแล้วก็ทุกๆคะแนนเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจเนาะนักเรียนเตรียมก e-exam ก็คือเตรียมกพิเศษนักเรียนเตรียมกพิเศษก็คือเตรียมกกพรอบ paper ข้อสอบ เป็นข้อสอบมาตรฐานเดียวกันหมดหัวข้อเดียวกันคะแนนเท่ากันถูกจัดสอบโดยกพเหมือนกันก็เลยออกใบรับรองกพได้ครูสอนอย่างนี้ชัดเจนนะโอเคนะ ไม่เคลียร์ไม่งงเนาะ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาแบบไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่นะฟังครูนะส่วนใหญ่การสอบอ่ะ เขาชอบ 2.1 มากกว่า ก็คือขอไปกพิเศษแล้วก็ไปคอเนาะแต่ถ้าครูจำไม่ผิดทุกคนน่าจะรู้เนาะศอ.บต.เคยเอาอันนี้มานะครับ ถ้าครูจำไม่ผิดเนี่ยครูรีวิวมาตลอดปี65เนี่ยใครไปสอบเนี่ยลองยืนยันกับครูได้ปี65 ศอ.บต.น่าจะประมาณนี้เนาะเขาให้สอบคอก่อนใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะ มันแล้วแต่เขาไงแต่ปีนี้ไม่ระบุชัดเจนครูสอนชัดเจนนะครับเนี่ยครับ เขาไม่ระบุชัดเจนเขาบอกว่าหลังจากนักเรียนผ่านภาคขอเนี่ยครับ หลังจากนักเรียนผ่านภาคขอเนี่ยเขาบอกมา นักเรียนจะไปกพิเศษซึ่งจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบต่อไปครูสอนชัดเจนไหม ซึ่งรายละเอียดในที่นี้ ครูโยงนะ มันอาจจะเป็น 2.1 หรือ 2.2 ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งครับซึ่งไม่ได้มีผลอะไรหรอกพูดสั้นๆก็คือนักเรียนผ่านขอนักเรียนไปถึงกพิเศษแน่นอนแต่นักเรียนจะต้องผ่านคอก่อนหรือว่านักเรียนจะไปกพิเศษก่อนแล้วแต่ซึ่งศอ.บต.ไม่เคยตัดใครตกนะนักเรียนสบายใจได้นะไม่ต้องตื่นเต้นนะ ต่อให้ผ่านคอก็ผ่านอยู่ดีโอเคไหมครับนักเรียนไปสอบเถอะอะไรเงี้ยหรือว่ามาสอบตรงนี้ก็ผ่านอยู่ดีครับดังนั้นไปวัดกันที่ภาคขอนะภาคขอได้คะแนนเยอะๆโอเคไหมแต่สอบภาคคอก็ต้องเตรียมตัวนะครับไม่ใช่นักเรียนไปแบบว่า ปล่อยจอยอะไรเงี้ยครับนักเรียนก็ต้องเตรียมตัวฝึกแนะนำตัวมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับศอ.บต.อะไรเงี้ยครับตามที่ครูแนะนำในการเทคนิคการสอบสัมภาษณ์เนาะ การสอบสัมภาษณ์อ่ะมันผ่านทุกคนแหละแต่ว่านักเรียนจะปล่อยจอยแบบว่าไปแบบคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่แบบนั้นนักเรียนไม่มีความตั้งใจกรรมการเขาตัดตกได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีระเบียบว่าจะต้องผ่านทุกคนถูกปะล่ะให้ตกมันก็ได้บางหน่วยงานให้ตกเยอะเลยทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ให้ตกหรอกอ่ะง่ายๆเรียนเตรียมตัวไปดีๆแล้วกันโอเคนะ แต่เดี๋ยวพูดกันอีกทีนึงภาคคอเอาภาคขอให้ผ่านก่อน วันนี้ครูรีวิวให้เห็นทุกอย่างเนาะอ่ะผ่านตรงนี้ งงอะไรก็ถามครูได้การรับสมัคร สมัครตั้งแต่วันที่22ครับ22มกราคมถึง13กุมภาพันธ์โอเคนะตรงนี้เคลียร์เนาะ ไม่เว้นวันหยุดราชการ24ชั่วโมงดูตรงนี้24ชั่วโมงเขาไม่ได้กำหนดเวลาเนาะแสดงว่าลองดูได้ครับเนี่ยแสดงว่าเขาเขียน24ชั่วโมงไม่ได้กำหนดเวลาวันแรกก็ลองไปดูในระบบแล้วกันเนาะบางทีระบบเขาอาจจะให้สมัครตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืนนักเรียนนึกออกใช่ไหมครับก็คือวันที่21เนี่ย วันที่21เนาะมกราคมมค เที่ยงคืนใช่ปะก็จะเป็นของวันที่22เรียนมองออกใช่ไหมครับก็แบบนี้เนาะ บางทีเขาอาจจะให้สมัครตอนเที่ยงคืนหรือบางทีในระบบจะแจ้งว่าสมัครตอน 8:30 นของวันนี้ก็แล้วแต่ลองเข้าในระบบแล้วกันระบบจะแนะนำ suggest เองเพราะว่าในระเบียบไม่ได้เขียนมาโอเคป่ะแต่ครูแนะนำเล่นๆว่ามันอาจจะสมัครได้ตั้งแต่วันที่21มกราคมข้ามวันก็คือเที่ยงคืนจะกลายเป็นที่22เข้าใจป่ะเข้าใจเนาะ แต่ ถ้านักเรียนเข้าไปในระบบระบบมันเขียนว่า 8:30 นก็ค่อยสมัครตอน 8:30 นแล้วแต่ สมัครก็ตามเว็บไซต์นี้ครับเขาแจ้งมาแล้วเว็บไซต์นี่ โอเคนะเว็บไซต์2แบบนี้ไม่มีอะไรกรอกข้อมูลครับ แล้วก็จ่ายเงินเนาะเขาให้จ่ายเงินได้ที่ เคาน์เตอร์เท่านั้นนะนักเรียนสแกนไม่ได้นะครับ ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ กรุงไทยเนาะ ไม่มีอะไรก็สมัครเสร็จก็จ่ายตังค์แล้วกันนะจะได้เสร็จไปเพราะนักเรียนต้องรู้ว่า เนี่ยครับเลขประจำตัว ถูกกำหนดโดยการชำระเงินนะลำดับการชำระเงิน ดังนั้นนักเรียนสมัครก่อนสมัครหลังไม่สำคัญไม่สำคัญเท่าชำระเงิน การชำระเงินจะกำหนดเลขประจำตัวสอบ สมมุตินักเรียนสมัครหลังเพื่อนแต่นักเรียนจ่ายเงินเป็นคนที่1นักเรียนก็ได้ลำดับที่1ลำดับจากการจ่ายเงินนะครับลำดับตามการจ่ายเงินจำไว้อันนี้ นักเรียนบอกว่าลำดับสำคัญยังไงครูพูดสั้นๆลำดับสำคัญมากต่อการที่คะแนนเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันลำดับคนที่สมัครก่อนถือว่ามีความตั้งใจมีความกระตือรือร้นก็จะอยู่ลำดับบัญชีก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังแสดงว่าลำดับตรงนี้พยายามแล้วกันน้องเรียนจำไว้ไม่ว่าสมัครที่ไหนครับ ลำดับการสมัครสำคัญนะเพราะว่าการสอบราชการคนสอบหลายคนคะแนนเท่ากันเขาจะวัดกันที่ลำดับ เดี๋ยวครูดอกจันเลยเนาะใครไม่เคยสอบราชการฟังครูจะได้ไม่งงนะ <laughs> ลำดับสำคัญนะโอเคนะ ค่าธรรมเนียมการสอบก็430บาทนะครับเนี่ยอันนี้นักเรียนไม่ต้องคิดเองเตรียมเงินไปเท่านี้แหละเคาน์เตอร์ธนาคารจัดการให้ ก็จะแบ่งเป็นค่าสอบกับค่าธรรมเนียมธนาคาร430บาทนะ ไม่ต้องคิดอะไรถือไป ทุกคนสมัครได้ครั้งเดียวเนาะ1ตำแหน่งโอเคนะครับ ทุกคนจะต้องวุฒิตรงเนาะ วุฒิตรง เดี๋ยวครูบอกครับอ่ะไปย้อนนิดนึงครับ ขยับนิดนึง อธิบาย2ตำแหน่งนี้เนี่ยทุกสาขาสบายใจได้ถ้าใครไม่มีวุฒิเฉพาะอันเนี้ยรับทุกสาขาเลย จบป.ตรีสาขาไหนก็ได้รับหมดโอเคนะครับนักทรัพย์กับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนาะ ผ่านครับ ต่อมาตรงนี้ เด็กจบใหม่เด็กจบใหม่นิดนึงเด็กจบมานานไม่มีปัญหาเด็กจบใหม่ครับเด็กจบใหม่ที่ไฟแรงต้องการรับราชการตั้งแต่อายุต้นๆเนาะต้องการเติบโตในหน้าที่การงานเพราะว่าอายุราชการได้เยอะถูกปะ เด็กจบใหม่ ต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาได้รับอนุมัติครับ ภายในวันปิดรับสมัครก็คือ13 กุมภาพันธ์ 68สรุปสั้นๆคือ สมมุติ นักเรียนยังไม่ได้ปริญญามา หรือ ยังไม่ได้ใบสำเร็จการศึกษามาโอเคปะขอแค่นักเรียนไปถามมหาวิทยาลัยว่าอนุมัติวันจบวันไหนถ้าอนุมัติวันจบ วันจบไม่ใช่วันรับปริญญานะวันอนุมัตินะครับวันอนุมัติจบการศึกษาเนี่ย ถ้าอนุมัติภายใน13 กุมภาพันธ์เนี่ยนักเรียนมาพิมพ์กรอกใบสมัครได้เลยถือว่านักเรียนจบตามกำหนดผมพูดอย่างนี้เข้าใจปะแล้วเอกสารเดี๋ยวส่งตามภายหลังได้เขามีระยะเวลาการส่งเคลียร์นะสรุปง่ายๆคือเด็กจบนานมาแล้วไม่มีปัญหาเด็กจบใหม่ต้องจบภายในวันนี้นะ วันอนุมัติก็คือวันปิดรับสมัครทันไหมครับ อ่ะ ใช้กพปตรีขึ้นไปเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วใครมีปโทก็ใช้ได้กพปโทอ่ะแต่ปกติก็ใช้ปตรีกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็สอบปตรีเนาะกพปตรีใครไม่มีก็ไปกพิเศษนะครับ นี่นะ รายละเอียดแจ้งทีหนึ่ง ก็อาจจะแจ้งให้ทราบว่าไปขอไปคอแล้วไปกพิเศษ ครูอธิบายโชว์ หรืออาจจะไปขอ ไปก พิเศษ หรือจะไปคอ ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบไหนโอเคนะเคลียร์นะ ต่อมาก็นักเรียนรู้นะครับใครกรอกข้อมูลเท็จครับประมวลอาญาเนาะ ข้อมูลอย่าเท็จนะครับ โอเคนะครับ ใครแกล้งกรอกข้อมูลเท็จเขาตรวจพบภายหลังก็ถือว่านักเรียนขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นนะโอเคนะครับ สรุปง่ายๆคือนักเรียนต้องกรอกข้อมูลตามจริงครับอันนี้ไม่มีอะไร โอเคนะครับ ต่อมาการประกาศนี่ไงการประกาศวันเวลาและสถานที่สอบจดไว้ครับ รายชื่อ วันเวลาสถานที่สอบและระเบียบการสอบภายในเขาเขียน ในเลยเนาะ11 เมษายนก่อนสงกรานต์ ที่เว็บไซต์สมัครนี่แหละครับ เนี่ยวันนี้ นักเรียนถึงจะรู้ว่าสอบที่ไหน สอบกทมหรือสอบภาคใต้แล้วแต่อันนี้นักเรียนถึงจะรู้วันนี้เนาะ แต่ครูไม่สามารถการันตีได้ครับเรียนการการันตีก็เหมือนกับการเอาชีวิตไปเสี่ยงถูกปะครูเหมือนพูดโกหกอ่ะ สมมติครูพูดผิดก็เหมือนโกหกอ่ะถูกป่ะนักเรียนดังนั้นครูจะไม่โกหกนักเรียนเอาเป็นว่าปี65สอบสงขลา ปี68ไม่รู้ครับ ปี65สอบสงขลานะส่วนปี68ไม่รู้ครับรอวันที่11 เมษายนเคลียร์นะจดไว้ จ่ายตังค์เงินจ่ายให้ทันนะ เก็บสลิปไปด้วยนะครับเพราะว่าสลิปจะเป็นตัวยืนยันว่านักเรียนจ่ายตังค์แล้วถ้าเขาไม่มีรายชื่อนักเรียนเห็นไหมครับถ้าไม่มีรายชื่อนักเรียนสามารถแย้งได้โดยใช้สลิปเขาจะแอดรายชื่อนักเรียนเพิ่มให้เองไม่ต้องห่วงต่อมาหลายคนกังวลการสอบฟังครูดีๆครับการสอบ เขาบอกชัดเจนนะปรนัยครับ แสดงว่ากากบาทนะอย่าคิดไปเองนะกากบาทล้วนๆครับกากบาท โอเคนะกากบาททั้งหมด การสอบก็มี อันนี้ภาคขอเนาะ ภาคขอ200คะแนน ภาคคอ100คะแนนก็คือสัมภาษณ์ทุกคนน่าจะรู้แล้วอันนี้สัมภาษณ์เรซูเม่ดูบุคลิกอะไรเงี้ยครูสอนไปแล้วโอเคไหมครับ เนี่ยเขาบอกชัดเจนเห็นไหม เขาจะสอบภาคขอก่อน นี่เขาเรียกว่าขอก่อน แล้วต่อมาถ้าผ่านขอถึงจะไปคอ โอเคปะแต่ตรงนี้แหละประเด็นคือ เขาขอไปคอหรือกอพิเศษนักเรียนดูครูสอนดีๆนะเราต้องมีความรู้จริงๆครับ หรือ มันอาจจะเป็น ขออนุญาตเขียนตรงนี้มันอาจจะเป็นขอไปกอพิเศษ หรือไปคอสุดแล้วแต่เขาเดี๋ยวมาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นลำดับแบบไหนโอเคนะแต่ไม่มีผลอะไรนักเรียนขอ 60% ของขอเนี่ยขอ 60% 60% ของ200กี่คะแนนนะ120นักเรียนได้120ไปต่อโอเคนะครับ ต่อมาหลักฐานวันที่ภาคคออันนี้ครูไม่พูด อันนี้วันสัมภาษณ์เนาะ เหมาะสมกับตำแหน่ง อันนี้ภาคคอนะ ค่อยเตรียม ให้นักเรียนไปถึงภาคคอก่อนเรียกสัมภาษณ์ก่อนค่อยเตรียมอันนี้อีกนานมาก เขาแค่เขียนระเบียบไว้ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวนักเรียนสอบผ่านเดี๋ยวครูมารีวิว กดติดตามกด Subscribe กดช่อง YouTube ครูไว้กด Subscribe กดติดตามไว้สำคัญมากไว้เดี๋ยวถ้านักเรียนสอบผ่านไปถึงภาคคอครูจะมารีวิวการเตรียมเอกสารของภาคคอส่งทุกคนเข้าสอบโอเคนะ ผ่านอันนี้ไม่เกี่ยวนะรอภาคคอผ่านโอเคไหม อ่ะสำเนาถูกต้องมุมบนขวาใครเซ็นไม่เป็นครูสอนตลอด เดี๋ยวไว้สอนในทีแล้วกันนะผ่าน การตัดสินครูบอกแล้วเห็นปะนักเรียนต้องได้60%ครับถึงจะไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นภาคขอภาคคออะไรก็แล้วแต่60%เนี่ยครับถึงจะไปต่อโอเคนะ60%หมายถึงว่านักเรียนไปกอพิเศษได้เลย แต่ว่าถ้านักเรียนอยากจะบรรจุก็ต้องควรจะได้มากกว่านั้นนะ เพราะว่า60มันเป๊ะเกินไปใช่ไหม มาดูการขึ้นบัญชี ขึ้นบัญชีทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว2 ปีโอเคนะครับไม่เกิน2 ปี ลำดับคะแนนลำดับยังไง ขอและคอ ครั้งแรกเอาขอและคอบวกกัน ผู้ชนะ มากสุดเป็นลำดับที่1 2 3ไล่ลงมาครูสอนนี้เข้าใจไหมต่อมาถ้าขอกับคอเท่ากันให้ดูคอ คอชนะเป็นลำดับที่1ก็ไล่ลงมาโอเคป่ะ ต่อมาถ้ามันยังเท่ากันอีก ดูลำดับสมัครก็คือลำดับจ่ายตังค์อ่ะพูดง่ายๆลำดับการจ่ายตังค์ จะได้เลขที่สมัครใช่ป่ะ ใครชนะก็ไล่ลงมา1 2 3 4ลำดับครูสอนนี้เข้าใจปะสั้นๆดังนั้นเห็นปะลำดับการจ่ายตังค์มีผลครับ นักเรียนครับคนสอบตั้งมากมายมันมีในกรณีที่มันเท่ากันหมดนะเอาขอบวกคอก็ยังเท่ากัน ดูคออย่างเดียวก็ยังเท่ากันถูกปะครูอธิบายอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมเรียนอันดับแรกเอาขอบวกคอก่อน ถ้ายังเท่ากันดูคอใครคอชนะเอาขึ้นก่อนโอเคปะถ้าคอยังเท่ากันอีกดูลำดับจ่ายตังค์ใครจ่ายตังค์ก่อนเอาขึ้นก่อนมี3ขั้นตอนในการเรียงลำดับบัญชีตรงนี้ครูอธิบายชัดเจนเนาะใครสงสัยตรงไหนถามได้โอเคนะเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ บรรจุแต่งตั้งตามลำดับครับ ก็ตามลำดับเนาะลำดับต้นๆมีโอกาสได้บรรจุแน่นอน บรรจุเท่าไหร่มีเด็กเรียนถามครับเข้าใจผิดเนาะ ลำดับเท่าไหร่ต้องรอ2ปีครับมันจะมีใน2ปีก็จะมีเกษียณลาออกย้ายเลื่อนตำแหน่งถูกปะเปลี่ยนตำแหน่ง เสียชีวิตอะไรก็แล้วแต่มันเกิดได้ทั้งนั้นถูกปะ เมื่อมันเกิดการว่างเขาก็จะบรรจุมาเรื่อยๆจนเต็มอัตราเข้าใจครูสอนนะครับ ครูผ่านนะตรงนี้ไม่มีอะไร อยากรู้คะแนนไหม ใครอยากทราบผลคะแนนครับ นักเรียนทราบผลคะแนนตัวเองภายใน30วันนับตั้งแต่ขึ้นบัญชีนักเรียนรู้จักขึ้นบัญชีใช่ไหมครูพูดไปแล้วนะหลายๆคนอยากรู้คะแนนเขาบอกไปชัดเจนนะหลังจากขึ้นบัญชีสมมติขึ้นทะเบียน2ปีปุ๊บมีรายชื่อนักเรียนอยากรู้คะแนนขอดูได้ภายใน30วัน แต่ดูไปก็เท่านั้นไม่มีสิทธิ์ทักท้วงนะครับเขาบอกชัดเจนแล้ว นักเรียนอย่ามั่วครับอย่าคิดไปเองนะนักเรียนขอดูคะแนนนะดูไว้ปรับปรุงตัวเฉยๆแต่ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนลำดับเพราะว่าการ ตัดสินถือเป็นที่สุดถ้าครูเป็นนักเรียนครูไปขอดูหรอกครับเท่านั้นแหละดูไปก็เท่านั้นแหละครับ ถ้าภาคกเรียนขอดูเพื่อปรับปรุงตัวแล้วภาคขอก็นักเรียนไม่ได้ไม่ดีก็ไปสอบใหม่แค่นั้นเองนักเรียนดูไปก็เท่านั้นแหละครับมันไม่ได้เปลี่ยนผลอะไรครูพูดชัดเจนนะแต่ถ้าอยากดูก็ได้โอเคนะครับแล้วนักเรียนดูแค่ของตนเองนะ ไปขอดูคนอื่นไม่ได้ดังนั้นไม่มีผลอะไรครับครูพูดชัดเจนนะครับอ่ะต่อมาใครแอบอ้างครับหลอกนักเรียนว่าจ่ายเงินแล้วว่า ได้แน่อะไรเงี้ยครับก็แจ้งได้ครับ แจ้งไปที่เบอร์โทรเขาเลยหรือแจ้งไปที่เว็บไซต์ครับดำเนินคดีตามกฎหมายเนาะสำหรับการหลอกลวงกัน ลงวันที่13มกราคมสดๆร้อนๆโอเคนะครับ มาดูตำแหน่งที่เขาระบุกันบ้างครูสอนสั้นๆมาดูครูตั้งใจฟังเลยจะเข้าใจชัดเจนนี่เด็กหลายคนเข้าใจผิด อัตราว่างครั้งแรก13คนเด็กเข้าใจผิดคิดว่าบรรจุแค่13คนคำตอบคือเขาเขียนชัดเจนแล้วนะบรรจุครั้งแรกแล้วมันยังมีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4สุดแล้วแต่อัตราว่างใน2ปีซึ่งไม่รู้ ก็ต้องลุ้นไงครับหลายๆคนเข้าใจผิดถูกหลอกถูกทำให้เข้าใจผิดถูกทำให้ตกใจว่ามีแค่13ตำแหน่งไม่ได้มี13ตำแหน่งณตอนออกวันประกาศเขามีอยู่13ตำแหน่งตอนนี้อาจจะมากกว่านี้แล้วก็ได้นะเพราะภายใน2ปี กว่านักเรียนจะสอบเสร็จกว่าจะขึ้นบัญชีกว่าจะสมัครกว่าจะสอบโอ้โหแล้วแต่นาน ภายใน2ปีนี้มันเกิน2ปีกว่าๆอยู่แล้วล่ะถูกปะ นักเรียนลองจินตนาการกว่าจะเปิดรับสมัครกว่าจะสมัครกว่าจะประกาศเวลาสถานที่สอบกว่าจะสอบกว่าจะสัมภาษณ์ แล้วขึ้นบัญชีรวมแล้ว2ปีกว่าภายใน2ปีกว่านี้อัตราเกษียณว่างอัตราเกษียณอัตราลาออกอัตราย้ายอัตราการเลื่อนตำแหน่ง อัตราการขึ้นตำแหน่งอัตราการย้ายตำแหน่งโอ้เยอะแยะเสียชีวิตก็เป็นเหตุเหมือนกันมันทำให้อัตราว่างเพิ่มขึ้นดังนั้นนักเรียนต้องลุ้นใน2ปีนะครับดังนั้นใครมาบอกว่ารับแค่13คนผิดนะครับเขาเขียนชัดเจนว่าครั้งแรก โอเคนะครูสอนชัดเจนเนาะ ตำแหน่งนักวิเคราะห์ครับใครสนใจตำแหน่งนี้บ้างก็เลื่อนมาดูเรื่อยๆครับ ดังนั้นตำแหน่งนี้ทุกคนสมัครได้ทุกคนป.ตรี ใครจบป.ตรีทุกคน สมัครได้ครับดังนั้นโอเคนะการสอบหลายๆคนไปท่องข้อสอบนักเรียนครับฟังครูนะคนเก่งข้อสอบ กับคนกรรมการเขียนข้อสอบ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ คนเก่งข้อสอบ ถามว่าใครเก่งให้นักเรียน ถูกป่ะแล้วคนออกข้อสอบตัวจริง คนออกข้อสอบตัวจริง ใคร ทั้งสองคนเนี้ยเป็นคนคนเดียวกันปะ ไม่นะ โอเคปะ ใครเป็นคนเก่งกับคนออกข้อสอบคือใครเนี่ยคนละคนดังนั้นโอกาสที่ข้อสอบมันจะตรงกันนะยากแค่ฝึกทำแต่อย่าท่องข้อสอบสิ่งที่นักเรียนต้องทำคืออ่านเนื้อหาครับ เนื้อหาเขาประกาศไว้ชัดเจนว่าออกอะไรบ้างเนาะ1 2 3แล้วก็4เห็นไหมครับ นี่นะบอกชัดเจนว่าออกอะไรเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ search ใน Google เนี่ย ก็ออกแล้วโอเคไหมครับเนี่ย โหชัดเจนเนาะ200คะแนนขอ120ครับสอบผ่าน อ่ะบอกข่าวดี ถ้าอยากได้โอเคนะกด Subscribe ช่อง YouTube ครูให้หน่อยครับเป็นกำลังใจให้ครูแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเองทุกคนหันไปดูช่อง YouTube ของครูกด Subscribe ไว้เดี๋ยวครูจะแจกนะ ครูจะทำไฟล์มาแจกซึ่งไฟล์ที่ครูแจกจะเป็นไฟล์เนื้อหาตามประกาศสอบครูไม่ได้ขายครูให้ฟรี กับลูกศิษย์ของครู ครูจะโหลดไฟล์พวกนี้มาแจกนักเรียนอ่านไปตามครูแล้วไปสู้แล้วกันโอเคนะครับ ดีกว่าท่องข้อสอบแน่นอนครับดีกว่าตรงนี้แน่นอนเพราะเก่งข้อสอบมันไม่ตรงหรอกครับถ้าตรงป่านนี้ก็ถูกกันทั้งหมดแล้วแต่ครูไม่ได้ว่านักเรียนไปเก่งข้อสอบไม่ได้นะเก่งได้นักเรียนก็ฝึกทำเป็นการฝึกความรู้เนาะแต่อย่าหวังว่าตรงมันคนละคนนะครับโอเคนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวรับไฟล์จากครูแล้วกันนะเดี๋ยวครูทำมาแจกสัญญาว่าจะทำมาแจกดังนั้นกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดแต่ถ้าเรียนไม่กด subscribe ก็ไม่ว่ากันก็ไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้เนาะครูแจกแล้วต่อมานักทรัพย์ รับ2คนเขาเขียนครั้งแรกนะไม่ได้2คน มากกว่านี้แน่นอน มากกว่านี้แต่เท่าไหร่ลุ้นกันใน2ปีครับโอเคนะ2ปีเขียนนะครูผ่านนะต่อไปก็ตำแหน่งนี้รับทุกสาขาเหมือนกันก็คือทุกคนปองปอตรีครับรับได้หมดนักเรียนสมัครได้สอบอะไรเขาประกาศมาแล้วเนาะครูพูดไปแล้วครับตามนี้ครับคุณปะบางอันเหมือนกพเนี่ย <laughs> กพเยอะมากใช่ปะแต่ก็มีข่าวสารอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวครูทำไฟล์มาแจก แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับ13ใช่ไหม ต่อไปนักบัญชี นักบัญชีรับหนึ่งอย่าตกใจนะ ไม่มีหน่วยงานราชการไหนสมัคร เขาเรียกอะไรจัดซื้อจัดจ้างการทำข้อสอบเป็นล้านสมมติใช่ไหมแล้วรับแค่หนึ่งคนไม่มีนะครับ มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วหลายคนอย่าตกใจ เขาเขียนว่าครั้งแรกนะตกใจกันไปเองเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนครั้งแรก มันจะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แล้วแต่ครับโอเคนะ ต่อมาครับ คนที่จะสมัครได้ก็ต้องเป็นคนบัญชีเนาะ สาขาบัญชี สาขาบริหารธุรกิจ สาขาเศรษฐศาสตร์สมัครได้ครับ สอบตามนี้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคุณทำไฟล์มาแจกทั้ง 3ตำแหน่งเลยครับ ส่งลูกศิษย์ไปสอบ รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของครูไว้ เดี๋ยวครูทำไฟล์มาแจก สรุปสั้นๆ เคลียร์ชัดเจนเนาะ นักเรียนบอกครูครับ ถ้าผมต้องการแค่ภาคกพิเศษล่ะ ผมบ้านอยู่ทางเหนือ ผมไปทำงานทางใต้ไม่สะดวกทำไง ก็สรุปสั้นๆไง ก็นักเรียนก็เอาแค่ภาคกพิเศษไง โอเคปะล่ะ แล้วก็ไปใช้สอบที่อื่นได้ แต่การที่นักเรียนจะได้กพิเศษ นักเรียนต้องผ่านขอ 60% ก่อน ถึงจะมากพิเศษได้ ดังนั้นนักเรียนต้องตั้งใจขอก่อนครับ ภาคกพิเศษแตกต่างจากภาคกทั่วไปตรงที่ว่านักเรียนสอบไม่ได้เลย นักเรียนต้องสมัครภาคขอสอบให้ผ่าน ภาคขอหน่วยงานที่กำหนดใช่ไหมก็คือศอ.บต. สอบให้ผ่านแล้วจะได้ไปภาคกพิเศษโอเคนะ แต่ ถ้าภาคกทั่วไปภาคก exam สมัครปุ๊บได้สอบปั๊บใช่ไหม ดังนั้นภาคกพิเศษตามชื่อเลยพิเศษกว่า เพราะ นักเรียนสามารถได้ภาคกพิเศษไปใช้ที่อื่นและในคราวเดียวกัน นักเรียนสามารถลุ้นบรรจุราชการในคราวเดียวกันด้วย นักเรียนจำได้ไหมลูกศิษย์ของเรานี่แหละ ในปีที่แล้วทั้งหลายหน่วยงานถูกปะภาคกพิเศษได้ทั้งภาคกพิเศษเอาไปใช้ต่อ แล้วได้บรรจุราชการไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครูจำได้หมดอ่ะโอ้ยหลายหน่วยงาน ทุกคนน่าจะเคยเห็นรีวิวครูในปี 67 ถูกปะมาในปีนี้ปี 68 เริ่มต้นศอ.บต.ครูรีวิวให้แล้วเนาะเดี๋ยวทำไฟล์มาแจกด้วย รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ครูไว้ นักเรียนจะไม่พลาดทุกภาคกพิเศษ ซึ่งคลิปติวกพเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครูมีอยู่แล้วครับ ติดตามกันได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้ครูทำไฟล์มาแจกนะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจศอ.บต.ทุกๆอย่างนะครับ ใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวครูมาตอบหรือเพื่อนๆหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ให้ความรู้กัน ไว้ติดตามกันครับ สวัสดีครับ